สวัสดีค่ะ KNCraZy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft บวก Mod Survival มุ้งมิ้ง part ที่ สิบเก้า กันแล้วนะคะ วู้ฮู้ สิบเก้า แล้วนะ ก็ใกล้จะ ยี่สิบ แล้วอ่ะ เออ เยอะว่ะ อะไรเงี้ย ภารกิจในวันนี้นะคะ ก็คือพาน้องหมากลับบ้านนะคะ ซึ่ง part ที่แล้วขวัญไปเจอน้องหมาอีกอยู่ตรงกลุ่มหนึ่งใช่ไหม แต่ว่า น้องหมาตายอีกแล้วอะ <laughs> คือเหมือนขวัญบินไปเรื่อยบินไปเรื่อยจากไกลจากบ้านมากแล้วน้องหมาเขาก็ตามมาตามมาแล้วสุดท้ายน้องเขาก็หายไปคือก็คงน่าจะตามมาไม่ได้ คือเหมือนเราบินเร็วเกินไปน้องเขาก็ตามมาไม่ทันนะคะ ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเราก็คือพาน้องหมากลับบ้านให้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ ทั้งสองตัวนั่นเองนะคะ โอเค ซึ่งเราไกลจากบ้านอยู่ที่ประมาณบวก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คูณบวก หนึ่งพันสามร้อยเก้า อ่ะ ซึ่งโคตรไกล พูดได้แค่นี้ว่าโคตรไกล เพราะว่าขวัญบินหาป่า jungle ด้วย ซึ่งจะตามหาแตงโม ซึ่ง กูบินมาขนาดนี้ไม่เจอนะคะ โห รู้สึกว่าแบบ โคตรไกลอ่ะ เออ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาน้องหมากลับบ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆไปหาตามป่า jungle อันอื่นแล้วกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาน้องหมากลับบ้านกันก่อน เราจะก็เดินไปช้าๆชมวิวไปนะคะ แล้วก็จะได้รู้นะคะ ว่าที่ขวัญบินมาคือ มันไม่มี jungle เลยแม้แต่นิดนะคะคุณ เออ นี่พูดจริงๆนะ คือแบบ โอ้โห กว่าจะเจอนี่เป็นอะไรที่แบบยากเย็นมาก โอ้ เก็บธนูก่อน โอเค เออ ต้องกลับบ้านนะคะ ซึ่งไกลมาก เดี๋ยวดูนะ เราจะไปแบบช้าๆนะ หมาก็ค่อยๆตามมานะคะ เราก็ต้องแบบไป ค่อยๆไปอ่ะ ไม่งั้นถ้าเราบินไปไกลมากๆ มันก็ตามไม่ทันอะไรอย่างงี้เนาะ อืม โอเค ผ่านน้ำตรงนี้ไป อ่า หมามายัง มาค่ะ กำลังตามมาอยู่ <laughs> กำลังตามมาอยู่นะ อาจจะช้านิดนึงอะไรอย่างงี้ อ่า โอเค ก็ค่อยๆตามมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ก่อน ลูกศรสีเขียวบอกให้ไปทางนู้น โอเค อีกตัวล่ะ อ๋อ โอเค มาแล้ว โอเค พาหมากลับบ้านนะคะ อืม อย่างไกลอะ บอกเลย นี่บอกเลยว่าโคตรไกลอะ โอเค หมากุ๊กกุ๊กกุ๊กหมา ไม่ใช่หมากุ๊กกุ๊กดิ ฮึ่ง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 บล็อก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  บล็อกบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกนี่ Minecraft หรือเปล่า ไอ้บล็อกบล็อกนี่ หมาเหรอ โอเค ไปเลย <laughs> น่ารักอะหมา ไอเสียงที่สะบัดสะบัดสะบัดนั่นคือเสียงหมานะ โอ้ย นี่พูดตรงๆนะว่าหาป่า jungle ไม่เจอจริงๆอะค่ะ เนี่ยคือขวัญบินมาเนี่ยบวกพันแล้วยังหาไม่เจอเลยอะ เศร้าใจจริง ทำไมหายากจังเลยเนี่ย มันเจอแต่ฟักทองอะถ้าได้เจอนะ ป่าดิบชื้น จ๋อม จ๋อม อ่ะแล้วเราก็ผ่านทะเลทะเลอันแสนกว้างไกลมา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราคราฟเรือไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาเรือ อ้าวแล้วเมื่อกี้ฉันลืมเอาโค้กลับมาหรือเปล่าอ๋อเอามาอยู่โอเค เรามีเรือหนึ่งลำนะคะ น้องทั้งหลายว่ายตามพี่มาด้วยนะโอเคปะ ออกออกทะเลแสนไกลโอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบเล่นอยู่ในทะเล <laughs> ตามมาด้วยนะเฮ้ยทำไมช้าจุง แล้วตามมาปะเนี่ย เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว หมา อ้าว เฮ้ย ไม่เอางี้ดิ จมน้ำปะเนี่ย หรือว่าเราจะใช้เชือก ใช้เชือกล่ามโซ่เขาไปดิ ใช้เชือกล่ามโซ่ ล่ามโซ่เขาไป หนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่งปะ <laughs> ตามติดตามติด ไปเร็วไปเร็วเพราะเราต้องไปตั้งทางนี้ได้ทางเท่านั้นนะเพราะว่ามันต้องผ่าน ผ่านแม่น้ำอันแสนกว้างไกล น้องหมารีบตามตามมาด้วยนะ น่าโอเคถือว่าเร็วขึ้นนะคะใช้เชือกในการลากคอเขามา <laughs> ป๊อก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 มาเร็วมาเร็วป๊อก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  อ่า <laughs> อีกก้างไกลค่ะกว่าจะถึงบ้าน อีกไกลมาก ถ้าเอาหมาขึ้นมาอยู่บนเรือได้แล้วเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย โอเคบอกให้เลี้ยวไปทางนี้นะอ่า อ่าโอเคหมาก็ว่ายตามมาอยู่ เราก็ต้องรีบไปแล้วน้องแฟรี่ก็อยู่ข้างบนนะคะ จริงๆใช้น้องแฟรี่ก็ได้แต่ว่า มันช้าใช้เรือจะเร็วกว่า มาเร็ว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 ก็จะกลับบ้านกันนะบวกพันแล้วค่ะตอนนี้ คือไกลมากเอาจริงๆไกลแบบไกลฝุดๆอะ เชือกขาดยังยังไม่ขาด ไปตามมาเรื่อยๆนะ เส้นทางกันอีกยาวไกลนะ ไม่รู้ Queen Fairy ที่เราผูกไว้เขาจะหลุดจากเชือกแล้วหรือยัง <laughs> ผูกไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าจะหยุดจะหลุดออกจากเชือกเชือกหรือเปล่า นี่ค่ะ หมาก็ตามมาอยู่เรื่อยๆนะ เราต้องรีบแล้ว ต้องรีบกลับบ้าน เพื่อความปลอดภัยของน้องหมาทั้งสองตัว เราจะไปทำฟาร์มหมาที่บ้าน ฟาร์มหมา จะเลี้ยงหลายๆตัวเลย เข้าใจไหม <laughs> โอเค โอเค โห ไกลมากอะ เฮ้ย ข้างหน้ามีกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรือแตก เลี้ยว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  กลุ่มปลาหมึก กลุ่มปลาหมึก โอเค มันจะถึงพื้นดินหรือยังเนี่ย ยังไม่ถึงพื้นดินสักทีนะคะ จริงๆอาจจะมีคนบอกก็ได้นะว่าเดี๋ยวหมาก็ตามพี่มาเองแหละ อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวหมาก็ทีพีตามพี่มาเองแหละ แต่ว่าขวัญเคยลองแล้วเว้ย ขวัญบินไปไกลๆมันก็ไม่ตามมา คือเหมือนมันก็หายไปเลยอะ เหมือนอาจจะแบบไกลเกินไปจนที่เขาไม่สามารถตามหาเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้เชือกล่ามเขาจะเป็นอะไรที่ดีกว่าอะไรเงี้ย อย่างน้อยเขาก็ตามเรามาตลอดปะ เราก็ยังดูเขาได้ว่าเออเขายังตามมานะ ไม่ได้แบบอยู่ๆเขาหายไปอย่างเงี้ย อืม คือเพิ่งขวัญเคยลองว่าแบบเดินให้มันตามเองเงี้ย มันก็เดินตามแหละ มันก็เดินตามในระยะใกล้ๆอ่ะ แต่พอเหมือนเราบินไปไกลเกินไปแล้วมันก็ตามไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะ อืม ซึ่งเราใช้อย่างนี้จะดีกว่า อย่างน้อยเราก็เห็นว่าเออมันยังตามมาอยู่อะไรเงี้ย โอ้โห แม่งโคตรมหาสมุทรอ่ะจริงๆโอ้ยยังไม่ถึง ยังไม่ถึงอีกเหรอ หรือว่าใกล้ถึงแล้ว อ่า รู้สึกเหมือนข้างหน้าจะเป็นพื้นดินแล้วล่ะ ใช่ไหม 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 พื้นดินหรือยัง อ่า เริ่มพื้นดินหน่อยๆแล้วค่ะ โอเค หมาก็ตามมาอยู่ อ่า มีข้างหน้ามีพื้นดินแล้ว โอเค เราจะจอดเรือทิพท่าไว้ตรงนี้นะ เราก็จะต้องเดินเท้ากันต่อไปนะคะ <laughs> ซึ่งเรือเราจะไม่ โอ้โห creeper ค่ะ จอดฝั่งนี้ดีกว่า โอเค โอเค อันนี้หมาน่าจะตามเองได้ปะวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวลองบินดู <gasps> โอ้ยเหี้ยหมา ไม่เอา โอ้ยไม่ดีไม่ดีอย่างงี้ไม่ดี โอเค โอเค ไม่จับละ ว้าว อุ้ย จะมายุ่งกับฉันทำไม ฉันไม่ได้จะยุ่งกับเธอเลย ไม่ ไม่ยุ่ง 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 อ้าว ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย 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 หมา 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 อย่าเสียวดิหมา เดี๋ยวตาย ขู่หมา thank you มากค่ะน้อง เอาเร็ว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  มาเอาเลือดเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวไม่ถึงบ้าน Skeleton มา โอ้ยเยี่ยมจะพาหมาถึงบ้านยังไงวะเนี่ย อ๋อหืมไม่โอเคนะคะอย่างเงี้ย แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย skeleton มึงจะแม่นไปไหน โอ้หมาหมาหมา หมาฉัน โอ้สเกล หมาโหดอะ โอเคโอเค โอ้ยกินด้วยกินด้วยกินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอหัวใจขึ้นก่อน แถวนี้แม่งอันตรายเถื่อนแถวนี้มันเถื่อน ไปแล้ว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  หัวใจไม่ขึ้นนะโอเคค่ะค่อยๆขึ้นเนาะ มันมืดแล้วอ่ะน่ากลัว น่ากลัวจังเลย อาจจะไม่ห่างมากอืมก็อยู่จากบ้านไม่ไกลมากแล้วนะ แต่แบบว่า <laughs> อันตรายกว่าจะไปถึงอย่างเงี้ยเออคือถึงเราจะไม่ไฟใช่ป่ะแต่ว่าน้องหมาเขาก็ไฟให้เราอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนไม่โอเคไงเออดูดิขวัญไปตายนู่นโคตรไกลเลยดูเห็นตัวอีป่ะ <laughs> ตายอย่างไกลอ่ะตอนตอนเดินมาเนี่ยหืมแทบจะบ้าตายโอเคปะ อ่าแต่กลัว creeper มันมาบึ้มอ่ะมันบึ้มแล้วเดี๋ยวมันบึ้มน้องหมาตายอีกอ่ะ เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการไฟกับทุกอย่างนะคะ เพื่อให้น้องหมาเรากลับไปยังถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง เร็ว ที พี ตามเขามานะ แล้วเขาเจอ creeper เขาจะฆ่าให้มันตายทันทีเลย เขาจะไม่ให้มันระเบิดเด็ดขาด เขาจะพยายาม <laughs> แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า โอ้โหข้างหน้าค่ะ creeper บานเลยค่ะ เดี๋ยวเดินดูแถวนี้กันมีอะไรไหมคะ มีซอมบี้หนึ่ง อี เอ มาแล้ว ซอมบี้หนึ่ง อี เอ มาแล้วห้าสี่ เขาบอกว่าให้เนื้อหมา ไอให้เนื้อซอมบี้กับหมาก็ได้ อืม โอ้สองตัว โอ้ยแม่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 หมา บอกแล้วว่าแล้วค่ะว่าแล้วว่าแล้วว่ามันแบบไม่โอเคอ่ะเออ โอ้หมาตายไปหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชมแล้วมึงจะผสมพันธุ์ยังไง โหดร้ายอ่ะ ขวัญบอกแล้วมันก็ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ไม่น่าจะตาย รอเช้าไหม ตัวเองเรามาอยู่กันในรูกันเถอะ เราจะรอมันเช้ากันนะ เราค่อยไป <laughs> โอ้ยหมาตายกว่าจะหาหมาได้นะเว้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ โอ้เรามาตั้งป้อมปราการอยู่กันดีกว่า อยู่นิ่งๆ อืม ถ้าเราจะไฟมันต้อง ไม่ให้หมาไปอ่ะ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ย เสียใจ <laughs> เดี๋ยวเราตัดคลิปกันนะคะ เดี๋ยวให้รอมันเช้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อ ว้าว เช้าแล้ว <laughs> ว้าว เช้าแล้ว วู้ เจ้าจงไหม้กันไปให้หมด เบ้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  <laughs> ไหม้กันไปให้หมดจ้า ไหม้กันไปให้หมดเลย ไหม้กันไปให้หมด แล้วหมามันที่พี่ออกมาทำไม เฮ้ยเดี๋ยวโดนไฟ อ้าว ไหม้กันไปให้หมดเลย โอ้ซอมบี้เด็ก นั่นมันจะห้อย วู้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  โหดแล้วซอมบี้เด็กฮะฮะฮะ เก็บ เอ็กซ์ พี อ่ะนะคะ ตอนนี้นะ เลเวลจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ โอเคเยี่ยม เราจะพาน้องหมากลับบ้านกันอย่างปลอดภัย หนึ่งตัว ดูดีขนาดขวัญบินมาใกล้ๆมันยังออกมาจากที่ขวัญให้มันอยู่เลย ขวัญให้มันอยู่ในนั้นนะมันออกมาทำไมเนี่ย ฮะ โอเคปะเดินได้ มากลับบ้าน กลับบ้านเรา ซึ่งเจ้าไม่น่าจะมีตัวที่จะผสมพันธุ์กับเจ้าได้ ยกเว้นข้าต้องไปจับหมาตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ต้องอยู่เป็นชายโสดไปก่อนนะจ๊ะ เข้าใจไหม หมาน้อย ไปแล้วค่ะ เราหาทางกลับบ้านกันก่อนดีกว่า ที่บอกเลยว่าไกลมาก <laughs> บอกไปกี่รอบแล้ว ไกลมาก ไกลฝุดๆนะคะ มีคนบอกตำแหน่ง เอ็กซ์ วาย ของป่าทึบมาอยู่นะ เดี๋ยวขวัญจะลอง จะลองไปตามทางที่เขาให้มาดูนะคะ ไอ้ เอ็กซ์ วาย ที่ว่าน่ะ เออ เดี๋ยวขวัญจะลองดูว่ามันจะเจอไหมป่าทึบอย่างที่เขาว่ากันนะคะ ซึ่งมีคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งในคลิปตอนที่ สิบเจ็ด นะคะ เขาบอกมาว่า ให้ไปที่ x เท่านี้ y เท่านี้อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นป่าทึบนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวขวัญจะมาลองดูนะคะว่า เราจะสามารถหาป่าทึบเจอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อ่า เดี๋ยวเราลองลง ช้าๆ เดี๋ยวหมาตาย ตามมานะลูก เจอน้องแกะสีดำค่ะ โอเค มาแล้วหมา ใกล้ถึงบ้านแล้ว ตามข้ามาเร็วๆ อ่า เขาบินตามมา มีการสะบัดน้ำด้วยอ่ะ มายังมายัง เหนื่อยเหนื่อย <laughs> อีกสองร้อยเมตรเท่านั้นค่ะบ้าน โอ้ย อันอย่างยาวไกลอะค่ะท่านผู้ชมคะ แต่เราไม่สามารถ safety น้องหมาได้ทั้งสองตัว หมาตายไปหนึ่งตัว ไม่เป็นไร เลี้ยงหมาไว้ก่อนหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราไปเจออีกตัวหนึ่งเราก็ค่อยพากลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องการหาแตงโมอย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าไม่หาในการหาป่า jungle ไม่ได้จริงๆ ก็คงจะต้องหาขุดเหมือง ข้างล่างแล้วอะค่ะ เพราะว่า ป่า jungle มัน หายากมากจริงๆ นี่ขวัญเล่นไปนอกรอบเนี่ยเยอะมาก คือบินแบบ บินไปทั่ว เออ คือบินไปทั่วก็ยังหาไม่เจอค่ะ ขวัญก็เลยคิดว่า ถ้าไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องขุดเหมืองหาเอาดีกว่านะคะ ซึ่งเผลอๆอาจจะเจอ spawn ซอมบี้พวกเหมืองเก่าๆอะไรเงี้ยนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ <laughs> บ้านเป็นหลุมเลย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว คิดถึงบ้านไม่ได้กลับมาประมาณ สองสาม วันอะไรอย่างงี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำ เอ่อ คอกหมาอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเอาน้องหมาผูกเชือกไว้ก่อน อยู่ตรงคอกหมาไปแล้วกัน <laughs> โอเค หมาอยู่ โอ้คิดถึงบ้านจังค่ะ รู้สึกกลับมาแล้ว โอ้เยี่ยมค่ะ ถึงบ้านแล้ว แล้วก็จาก part ที่ขวัญบอกว่านินจาตายใช่ป่ะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นขวัญก็ไปเล่นมาก็ได้น้องนินจามาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กลุ่ม fairy อีกหลายตัวมากดูดิ เป็นกลุ่มใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะโห โอเค เดี๋ยวนะ เราจะทำบ้านให้น้องเขาใช่ไหม จริงๆนี่รู้สึกว่าจะทำ lucky block ได้อีกนะคะ ซึ่งเราจะมาลองทำแบบ lucky block แบบ แบบที่ใช้เพชรอีกสองอันด้วยไหม วิกรรมขอโทษ งั้น อ่ะ เดี๋ยวน้องบินเลยแล้วกัน โอเค เนี่ย เห็นว่าเอา diamond อีกสองอันน่ะ เพราะว่ายังไงที่ขุดใช่ปะ ที่ขุดเราก็มีแล้ว ดาบเราก็มีแล้วบวกด้วย อ่า ใช่ ลองไหม มาลองทำแบบ lucky block แบบ แบบบวก lucky อะไรเงี้ย อ่ะ เรามาลองดูแล้วกันนะคะ โดยใช้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวขวัญเคลียร์ของก่อนเนาะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ เรามา craft lucky block แบบบวก เอ่อ บวก lucky หกสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง หรือเปล่า นะคะ โดยการมา craft กล่องไอ้นั่นกันก่อน จึ๊บ ใส่ redstone ไป โอเค ได้ depth มา depth มาแล้วก็มารวมเอาโกมาวางรอบนะคะ ก็จะเป็น Lucky Block นั่นเอง ใช่แล้วนะคะ ต่อไปก็วาง Lucky Block ไว้ตรงกลาง อันนี้จะเป็น Luck ศูนย์ แล้วก็ diamond อ๋อ นี่ก็บวกยี่สิบสี่แล้วอ่ะ ใส่ diamond เข้าไป The Emerald อีก บวกสี่สิบแล้วค่ะ แล้วก็ทองอีกสองอัน บวกห้าสิบสองเหรอ แล้วถ้าเราใส่หมดอ่ะ หกสิบสี่ อันนี้บวกหกสิบสี่เลยนะ โอเค จัดไป ได้มาแล้วค่ะ Lucky Block บวกหกสิบสี่ หวังว่ามันจะโชคดีจริงๆนะเว้ย เออ นี่หวังว่ามันจะโชคดีจริงๆนะ นี่ลงทุนเลยนะเนี่ย โห iron สองอันของเรา อุ้ยตกใจ โอเค มันต้องบวกดิ เออ มันต้องบวกแบบขอเพชรสักยี่สิบสี่อะไรเงี้ย โอเค ได้มาแล้วค่ะ ได้เป็นพวกยามา อันนี้อะไรนะ poison poison แล้วก็อันนี้ poison อะไรสักอย่าง inhibitor heal ซึ่งขวัญใช้ยาไม่เป็นนี่พูดเลย <laughs> โอเค โอเคนะคะ ถือว่าก็ได้อยู่สำหรับ Lucky Block คือมันก็ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เป็นแบบดีขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆยาพวกนี้ขวัญใช้ไม่เป็นเลย <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะ อืม speed หรือเปล่า อันนี้ยาอะไรไม่รู้ สักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาใช้ยาทีละขวดแล้วกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อดี มีคนก็บอกว่าอยากให้ทำบ้าน เอ่อ เอาไว้ให้น้อง Fairy อยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวขวัญว่าจะมาปรับปรุงภูมิทัศน์ข้างบ้านกันหน่อย ทำบ้านให้มันดูอลังการนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาถังน้ำไปเก็บน้ำตรงนู้นก่อน creeper มันบึ้ม <laughs> creeper มันบึ้มอ่ะ เออ มันบึ้มอ่ะ มันบึ้มเลยอ่ะ โอเค bucket มา โอเค เยี่ยมเราไปตักน้ำมันก่อนดีกว่า เดี๋ยวคงจะเปลี่ยน เอ่อ เดี๋ยวทำประตูไปนรกใหม่นะคะ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่ง อ่า โอเค น้ำท่วม แถวนี้น้ำท่วม ถึงยัง ไม่ถึงอีก โอเคค่ะ เก็บน้ำ ตอนนี้น้ำท่วมอ่ะ โอเค แสดงว่ามันยังมีต้นตอตรงไหนอยู่เนี่ย มันไม่หายอ่ะ เฮ้ย ดูไม่รู้เรื่องเว้ย เอ๊ะ น้ำท่วม อืม ตรงนี้มีน้ำตรงไหนอีกอะจนหมดแล้วค่ะ หาน้ำไม่เจอ โอ้ my god โอ้ my god เห็ดเห็ดเราปลูกเห็ดไว้ตรงนั้น โห ไปทำฟาร์ม ทำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ <laughs> เย้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่หน้าบ้าน มันเก็บน้ำไม่หมดอ่ะเดี๋ยวโอเค บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เก็บน้ำกันต่อค่ะ ต้นน้ำมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห ทำไมช่างโหดร้าย อย่างนี้ โอ้ย เดี๋ยว ต้องไปเอาข้างบนนี้หรือเปล่า ปึ๊บ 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 อ่า น้ำไหลละ ปึ๊บ อ่า โอเค โห creeper นี่มันโหดจริงแท้เหรอ ทำไมน้ำไม่หายอะคะ งงอะ น้ำก็ยังคงไม่หายไปอะ เดี๋ยว เฮ้ย งงอะ ทำไมน้ำไม่หายวะ น้ำไม่หายใช่ไหม อืม ดัก ดักทางน้ำ ไม่หายใช่ไหม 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 ได้ หายยัง ยังไม่หาย บ่อน้ำข้างบ้าน น้ำท่วม เอื้อ ฝนตก น้ำท่วม ขวัญไม่รู้มันยังไงอะ ดูงงๆอะ มันไหลเข้าหากันปะเนี่ย อ่ะ ปล่อยเขาเป็นแม่น้ำอย่างเงี้ยแหละ ไม่ทำละ <laughs> ทำยากเหลือเกิน โอเค ไม่ให้มันไหลเข้าบ้านก็พอละ เปลี่ยนใจคน อ้าว เปลี่ยนใจคนง่ายเลย <laughs> ฝนตก โอเค เข้าบ้านก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ย ทำไมซอมบี้มาอยู่ในบ้านนะ ว้าย ไม่ เฮ้ย แล้วซอมบี้กับ creeper มาอยู่ในบ้านเขาได้ไงอะ โอ้โห โอ้โห my god โอ้ my god พังหมดค่ะ เอาละค่ะ น้อง น้อง fairy ข้างนอกค่ะ ตายไปแล้วค่ะ หนึ่งตัวค่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อะ อะไรวะ เฮ้ย รีบเก็บของก่อนนะคะ โห ไม่ได้ละ โห ชอบมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ทำไมอย่างเงี้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้คะ ไม่เข้าใจ อ๋อ เก็บ โอ้โห ของกระจายหมดเลยอ่ะ ที่ขวัญเรียงไว้อ่ะ <laughs> โอเค เก็บไข่เข้าไป นี่เป็นอาหาร เอไข่ เอ้ย เสียใจ อืม เสียใจอ่ะ Last death เกิดตรงนี้ตายตรงนี้ <laughs> โอเค โอเค ยังไม่ค่อยเสียหายมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เสียหายนะ เศร้าใจจริงๆ ทำไมพวกเจ้าต้องโหดร้ายกับข้าด้วย <laughs> ไม้ขาวมีไหม โอเคค่ะ ยังมีไม้ขาวอยู่ ซ่อมแผซ่อมแซมพื้นบ้านก่อน อ๋อ โอเค อืม มันมีเชดอีกไหมอ่ะ เชดเชดไม่มีค่ะ เดี๋ยวคราฟใหม่ก็ได้ค่ะ โอเค มาอีกกล่องหนึ่ง โอเคยัง โอ้ เก็บของไม่หมดก่อนเลย เอาไป เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด ใส่เข้าไป <laughs> นี่น้องแฟรี่ออกไปข้างนอกมั้ง ใช่ปะ โอเค เราก็หาพวกก่อน ไปแล้วเข้าบ้าน แล้วมันมาเกิดในบ้านได้ไงอะไม่เข้าใจ นี่แบบงงงงเต็กอะงงเต็กเลยอะ เฮ้ย นั่งสิ ทำไมไม่นั่งวะ นั่งนั่ง นั่ง โอเค อีกตัวหนึ่ง อยู่หน้าบ้าน เออ คงจะต้องปรับทัศนียภาพบ้านใหม่แล้วมั้งเนี่ย นั่งก่อนแล้ว Enderman อยู่ข้างนอกอีก ตาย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  ไปไหนอะ หาไม่เจอค่ะ เดี๋ยวยังไงขวัญ ขวัญว่าเดี๋ยวขวัญไป ทำการตกแต่งบ้านให้มันโอเคกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายของอะไรให้มันเรียบร้อยกว่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ part หน้า part ต่อไปนี่ คงจะต้องเริ่มหาเมลอนกันอีกรอบนะคะ ก็คือแตงโมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราจะต้องจับ queen ให้ได้นะ ตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ ว่าอยากจะจับ queen ให้ได้สำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนที่บอกอยากให้จับ queen นะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอยากให้ไปสวรรค์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะลองทำดูนะคะ ประตูไปสวรรค์นะคะ หรือไม่ก็อาจจะลง mod เป็นลง mod สวรรค์เลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ